คำภาวนาที่ทรงพลังที่สุดคือคำภาวนาที่มาจากหัวใจที่ถ่อมตนและจริงใจครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่คริสต์ถึงคุณพลังคริสต์เพิ่มพลังคุณนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์นี้ก็เป็นวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่ สามสิบ ในเทศกาลธรรมดาปีสี่นะครับ และพระวาจาที่เราจะมาไตร่ตรองกันนะครับ มาจาก พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ สิบแปด ข้อ เก้า ถึง สิบสี่ ครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสเล่าเรื่องอุปมานี้ให้บางคนที่ภูมิใจว่าตนเป็นผู้ชอบธรรม และดูหมิ่นผู้อื่นฟังว่า มีชายสองคนขึ้นไปอธิษฐานภาวนาในพระวิหาร คนหนึ่งเป็นชาวฟาริสี อีกคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษี ชาวฟาริสียืนอธิษฐานภาวนาในใจว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพเจ้าไม่เป็นเหมือนมนุษย์คนอื่นที่เป็นขโมย อยุติธรรม ล่วงประเวณี หรือเหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ ข้าพเจ้าจำศีลอดอาหารสัปดาห์ละสองวัน และถวายหนึ่งในสิบของรายได้ทั้งหมดของข้าพเจ้า ส่วนคนเก็บภาษียืนอยู่ห่างออกไป ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ได้แต่ค่อนอกพูดว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด เราบอกท่านทั้งหลายว่าคนเก็บภาษีกลับไปบ้านได้รับความชอบธรรม แต่ชาวฟาริสีไม่ได้รับ เพราะว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญชวนพี่น้องนะครับได้แบ่งปัน พระวาจาวลีที่ประทับใจนะครับ หรือแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับเพื่อเสริมพลังบวกสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันในชุมชนความเชื่อออนไลน์คริสต์สร้างสรรค์แห่งนี้นะครับ เอาล่ะครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามาหลังจากเปิดตัวโลโก้ใหม่คริสต์สร้างสรรค์ไปแล้วนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมเวลานี้ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปเนาะให้ท่านอื่นได้เข้ามารับชมนะครับ เพราะเวลานี้เราก็ไลฟ์สดผ่านทาง สาม ช่องทางพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือ อ่า YouTube คริสต์สร้างสรรค์นะครับ Facebook คริสต์สร้างสรรค์ แล้วก็ ไอ จี คริสต์สร้างสรรค์ด้วยนะครับ ไอ จี เนี่ยจะอยู่แค่เฉพาะเวลาที่ไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ ที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่เนาะ แต่ว่า อ่า Facebook ก็จะอยู่ได้แค่ สามสิบ วันนะช่องทางที่พ่ออยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนพี่น้องได้ติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือ YouTube นะครับ YouTube คริสต์สร้างสรรค์ ที่พี่น้องเห็น คิว อาร์ Code ตรงนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ของ YouTube อ่านะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็ติดตามด้วยกันนะครับ ผ่านทาง สาม ช่องทางเลยที่ สะดวกนะครับ นี่วันนี้พ่อ ขออภัยพ่อกำลังเอลง Stream Key ของ ไอ จี นะครับ ไม่แน่ใจว่าไปได้ไหมเนาะอาจจะติดขัด อะไรบางอย่างอยู่แต่ไม่เป็นไรโอเค อันนี้ก็หลักๆก็ YouTube นี่ท่านใดที่บางทีเข้ามาดูคลิป แต่ไม่ได้กด Subscribe ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชวนพี่น้องได้กด ติดตามด้วยได้กด Subscribe ด้วยนะครับ ใน YouTube คริสต์สร้างสรรค์ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อพอเวลามีคลิปมา ไม่ว่าจะฉุกละหุกฉุกเฉินแค่ไหนเมื่อมาปุ๊บเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับ เอาล่ะครับพี่น้องหัวข้อที่พ่อตั้งเอาไว้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือคำภาวนาที่ทรงพลังที่สุด คือคำภาวนาซึ่งมาจากหัวใจที่ถ่อมตนและจริงใจครับโอ้โห ก็เป็น หัวข้อที่จริงๆแล้วบอกว่าสื่อถึง ทั้งสามบทอ่านในวันนี้เลยเมื่อกี้พ่อยกบทอ่านจากพระสารมาให้พี่น้องชวนไต่ตองกันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น key มันเป็น keyword ของทั้งสามบทอ่านเลยในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนี่พ่อก่อนที่จะไปตีความพระวาจาด้วยกันนะครับพ่อต้องเล่านิดนึงว่าก่อนที่พ่อจะมาเป็นพระสงฆ์เนี่ยตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านเณรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เป็นสามเณรอยู่ก็ตามเป็น brother อยู่เนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่พ่อรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับภูมิใจยังไงก็ภูมิใจว่าเรามีโอกาสที่ดีกว่าหลายๆคนเลยเออมีโอกาสที่ดีกว่าในการมาวัด ทุกวันอาทิตย์นะแล้วจริงๆในบรรดา ในบรรดา brother ที่อยู่ในบ้านเณรเนี่ยเราก็ร่วมมิสซาทุกวันเลยนะครับ เรามีโอกาสได้พยายามอดเนื้ออดอาหารไม่ใช่แค่วันพุธรับเท่าหรือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ที่พระศาสนจักรบังคับที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นนะครับแต่ว่าพ่อเองก็พยายามที่จะอดเนื้ออดอาหารทุกวันศุกร์ตลอดปีเป็นการพลีกรรมด้วย หลายท่านท่านใดที่ยังคงพลีกรรมด้วยการอดเนื้ออดอาหารทุกวันศุกร์ไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับจริงๆหลายท่านถามมาเคยถามพ่อบอกว่าเออเป็นธรรมเนียมในสมัยก่อนใช่ไหมทุกวันนี้ยกเลิกไปแล้วใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ยกเลิก ธรรมเนียมเนี้ยข้อปฏิบัตินี้ยังคงมีอยู่คือการอดเนื้ออดอาหารทุกวันศุกร์ตลอดปีเป็นการพลีกรรมนะครับยังคงมีอยู่ในปัจจุบันแต่เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้พี่น้องหลายท่านอุ๊ยตายแล้วฉันไม่ได้อดเนื้ออดอาหารเลยเป็นบาปไหมคำตอบก็คือไม่เป็นบาปเพราะจริงๆแล้วพระศาสนาจักรขอร้อง ขอร้องเอาไว้สองวันตอนนี้ก็คือพุธรับเท่ากับศุกร์ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเรื่องการอดเนื้ออดอาหารทุกวันศุกร์ตลอดปีเป็นการพลีกรรมตามความสมัครใจเป็นการเชิญชวน ซึ่งถ้าทำก็จะดีต่อตัวเองนะเป็นการอดอะไรบางอย่างเพื่อถวายแด่พระเป็นเจ้า พลีกรรมใช้โทษบาปในสิ่งที่เราทำผิดพลาดบกพร่องไปว่าอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนยังคงเชิญชวนให้ทำอยู่ ก็เป็นการพลีกรรมที่ดีแต่ว่าพ่อเองก็คิดในใจในในอดีตนะครับในเวลาตอนที่เป็นบราเดอร์หรือก่อนเข้าบรรเนนด้วยซ้ำบอกว่า เอ๊ะทำไมบางคนมามิสซาแค่สัปดาห์ละแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยทำไมเขาทำไม่ได้นะเออทำไมเขาไม่เห็นความสำคัญของมิสซาเหรอเออเขาไม่รักพระเหรออืมก็เคยมีคำถามนี้นะครับ จนกระทั่งหลังจบมิสซาวันหนึ่ง พ่อก็เห็นคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยนั่งสวดเงียบๆอยู่มุมหนึ่งในวัดนะครับ พ่อก็เดินเข้าไปทักทายเหมือนอย่างที่ทักทายหลายๆท่านนี่ตั้งแต่เป็นบราเดอร์แล้วก็คุยนะครับแต่ว่าโอเคก็พูดคุยทักทายกันไม่เท่าไหร่ คุณป้าก็พูดกับพ่อบอกว่า ป้าทำบาปมาตลอดชีวิต เป็นคนไม่ดี ป้ารู้สึกไม่สมควรที่จะมาวัดรับศีลเลย คำพูด ข้อความเนี้ยของคุณป้าท่านนั้นนะครับทำให้พ่อมีหลายความรู้สึกเลยรู้สึกตกใจว่าเอ้ยทำไมคุณป้าคิดอย่างนั้น แล้วก็รู้สึกประหลาดใจด้วยอืมมันทั้งเซอร์ไพรส์แล้วก็ตกใจในเวลาเดียวกันพ่อก็เลยเริ่มคิดได้ว่าโอ้เป็นพ่อเนี่ยแหละที่อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของการอธิษฐานภาวนาครับพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้พระวรสารพระวาจาทั้งสามบทเลยเออไม่ใช่แค่พระวรสารเท่านั้นนะครับพระวาจาทั้งสามบทในวันนี้มันมีเส้นด้ายเดียวกันร้อยเรียงเรื่องราวเข้าด้วยกันเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการภาวนาที่พระเจ้าทรงฟังครับ ในพระวรสารนะครับที่พ่อได้หยิบยกมาแบ่งปันกันเนี่ยในพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาใน ข้อความของวันนี้จริงๆก็เป็นการต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์นะครับพี่น้องสังเกตว่ามันต่อเนื่องจากอะไรก็คือเลขบทเลขข้อเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกันมาจริงๆนะครับในพระวรสารซึ่งปีซีเนี่ยจะนำมาจากพระวรสารนักบุญ ลูกา นะครับบวกยอนนะ ลูกาลูกาเป็นหลักนะครับ เราเห็นท่าทีในการอธิษฐานภาวนาสองรูปแบบใช่ไหมครับจากอุปมานะครับอุปมาที่พระเยซูเจ้าทรงยกขึ้นมาเล่าให้ฟัง นะครับ อันนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพี่น้องสังเกตแล้วว่า บทบาทหรือบุคลิกของชาวฟาริสีในยุคนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอุปมาเรื่องนี้จริงๆมันจะบอกว่ามีบทสะท้อนมาจากความเป็นจริงอยู่แหละ พระองค์หยิบยกมาสองบุคคล คนแรกเป็นชาวฟาริสี เขาก็ยืนอธิษฐานยกยอตัวเอง นี่อย่างที่พี่น้องเห็นไหม บอกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่นนะ ตัวเองอดเนื้ออดอาหาร ทำบุญทำทาน นี่ไม่โลภ ไม่ล่วงประเวณีเลย ก็ดีไหม ดีนะ ดีนะที่เขาทำเนี่ยดีนะครับพี่น้อง ทุกอย่างที่เขาเขียนมาเนี่ย แต่ประเด็นคืออะไร เขาบอกว่าตัวเองทำดี แต่ขอสักหน่อยเถอะ ไปเหน็บคนเก็บภาษีซะหน่อย ไม่เหมือนคนนั้น ไม่เหมือนคนเก็บภาษี เออ ฟังดูก็ดี เขาก็ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎดี ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ควรทำด้วยที่เขากล่าวอ้างมาทั้งหมดเนี่ย เออ เราทำ เราก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ปัญหาก็คือเขาไม่ได้สวดขอบคุณพระเป็นเจ้าจริงๆหรอกครับพี่น้อง เพราะอะไร ก็เนี่ยแหละ จากคำพูดของเขาเนี่ย เขามาโอ้อวด มาเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มาทำให้ตัวเองดูดี นี่ เขามาสวดภาวนาเพื่อให้ตัวเองดูดี เขาไม่ได้มาแสวงหาพระเจ้า แต่มาแสวงหาความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง ว่าตัวเองทำสิ่งพวกนี้ดี คือมาเหมือนมาพูดปลอบใจตัวเองอ่ะ เออ ว่าโอ้ย ที่ทำ ทำ ทำดีนะ และมาเปรียบเทียบคนอื่น แล้วโอ้อวดนี่ไม่ได้โอ้อวดกับใครนะ โอ้อวดตัวเองกับพระเป็นเจ้า เขาโอ้อวด เขาไม่ได้โอ้อวดกับคนอื่นนะ เขาโอ้อวดตัวเองกับพระเป็นเจ้าว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดี พระองค์เห็นไหมว่ามันดี เออ เพราะเราจะสังเกตได้ว่าคำอธิษฐานภาวนาของเขานะครับ มันมัก มันจะมีแต่คำว่า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า และก็ข้าพเจ้า ทั้งนั้นเลย แต่ไม่ได้มีคำว่า พระองค์ พระองค์ แล้วก็พระองค์ มีพระองค์อยู่คำเดียว นี่ประโยคบรรทัดนี้พอดีเลยที่พ่อชี้ ขอบพระคุณพระองค์ ดูเหมือนจะดีคำนี้ ขอบพระคุณพระองค์ และหลังจากนั้นก็คือโอ้อวดตัวเองเปรียบเทียบคนอื่นทั้งนั้นเลยนะครับ มันก็เลย แหม มันเกือบจะดีแล้วทีเดียวนะครับ อ่ะ ตอนนี้คนแรก ภาพคนแรกนะครับ ภาพคนที่สอง ตัดกลับไปอีกคนหนึ่ง ก็คือคนเก็บภาษีที่ยืนอยู่ ไม่ใช่ยืนอยู่ติดกันด้วยนะ ยืนอยู่ห่างออกไปเลย คือชาวฟาริสีนี่ยืนอยู่ข้างหน้าพระแท่น แน่ คนเก็บภาษีนู่นอยู่ข้างหลัง ยืนอยู่ห่างออกไป ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ได้แต่ทุบอก เออ แล้วก็บอกกับตัวเองบอกว่า โปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปเถิด จบ พูดอยู่ประโยคเดียว ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด จบเลย ไม่ได้โอ้อวดไม่ได้สาธยายอะไรเลยนะครับ แค่เนี้ยไม่มีอะไรมากมายเลย แต่พระเยซูเจ้ากลับบอกบอกว่าคนนี้แหละคือผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้า ทำไมครับพี่น้อง ก็เพราะว่าเขาเข้ามาหาพระเจ้าด้วยความจริงใจ เขารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร และก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และที่สำคัญนะครับ เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นใครด้วย และพระองค์จะทรงช่วยเขาได้ เขาไม่ได้มาโอ้อวดตัวเอง ไม่ได้มาเปรียบเทียบกับใครเลย แต่เขามาแสวงหาพระเมตตา นี่แหละครับคือหัวใจของการอธิษฐานภาวนาที่แท้จริงครับพี่น้อง ใน ธีมที่พ่อชวนพี่น้องไต่ตองด้วยกันเนี่ย เรื่องคำภาวนาก็ไม่ได้จบอยู่แค่พ่อรสารเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะบทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือบุตรศิลาก็เช่นกันนะครับ เหมือนผู้เขียนได้ยืนยันสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ลำเอียง แต่ทรงฟังคำวอนขอของผู้ถูกข่มเหง และก็คนที่เต็มใจจะรับใช้พระองค์ครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเราอธิษฐานภาวนา เมื่อเรามาหาพระเป็นเจ้าด้วยความจริงใจเนี่ย เราทำด้วยความนอบน้อม และก็ด้วยการยอมรับว่าเราเองเนี่ย ไม่สมบูรณ์พร้อมนะ เราไม่ เราต้องการความช่วยเหลือ จากพระเป็นเจ้า เท่านั้นแหละครับ พระองค์จะทรงฟังคำอธิษฐานภาวนาของเรา ไม่ว่าเราจะมีสถานะทางสังคมเศรษฐกิจตัวเลขในบัญชีอะไรแค่ไหนก็ตามเงินเดือนเท่าไหร่ พระองค์ไม่สนใจเลย และก็ที่สำคัญไม่ว่าเราจะทำบาปมามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ พระองค์จะทรงฟังคำอธิษฐานภาวนาของเรา และก็บทอ่านที่สอง นบุญเปาโลเองก็ได้เล่าให้ทิโมธีอีกแล้ว ก็คือยังอยู่ในจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่สอง ก็ต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้ท่านก็เล่าถึงประสบการณ์ของท่าน บอกว่าท่านนี่ต่อสู้อย่างเต็มกำลังแล้วจริงๆ วิ่งมาถึงเส้นชัยละ และก็ยังคงรักษาความเชื่อไว้ได้อย่างมั่นคง โอ้โห มันฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ กับ แรงบันดาลใจหรือข้อคิดดีๆที่ท่านได้รับ แต่ประเด็นก็คือว่าท่านบอกว่าที่ท่านมีกำลังทั้งหมดเนี่ย ทุกคนทิ้งท่านไปหมดเลย มนุษย์ทุกคนทิ้งท่าน ไม่มีใครอยู่ข้างท่านเลยนะครับ ไม่มีใครเข้าข้างท่านเลย โอ้ คือมันดูดีว่าผลลัพธ์นี่ยิ่งใหญ่มากเลย แต่ปรากฏตลอดทางท่านบอกว่าท่าน ไม่เหลือใครเลย ท่านเหลือตัวคนเดียว ประเด็นก็คือว่าท่านทำยังไงล่ะครับ เออ ท่านไปโม้ไปโอ้อวดกับพระเป็นเจ้าไหมว่าตัวเองเก่งมากมายหรือเปล่า ก็ไม่เลยนะครับ เพราะว่าท่านรู้ดีครับพี่น้องว่าแม้แต่มนุษย์ไม่มีใครอยู่ข้างท่าน แต่ท่านพูดคำว่ามีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่เคียงข้างและประทานพละกำลังแก่ท่าน นี่แหละครับคือทัศนคติของคนที่มีหัวใจของการอธิษฐานภาวนาที่แท้จริงเลย เพราะแม้ว่าจะต้องผ่านเรื่องราวทุกข์ยากลำบากสารพัดเนี่ย เขาก็ยังสำนึกเนาะ และก็รู้ว่าทุกอย่างมาจากพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้า ไม่ใช่ความสามารถเก่งกาจของตัวเองอะไรเลย เพราะสุดท้ายเราก็ยังต้องพึ่งพิงพึ่งพา และก็ต้องการพละกำลังจากพระเป็นเจ้าของเราอยู่ดีนะครับ พี่น้องที่รักครับ เราทุกคนเนี่ยคงเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบชาวฟาริสีบ้างใช่ไหมครับ บางครั้งบางเวลาเราสวดภาวนา เราก็อ้างว่า โอ้โห พระเป็นเจ้า เรา เอ่อ ได้ทำดีอะไรมามากมายแค่ไหนนู่นนี่นั่นนะครับ มาวัดแค่ไหน ทำบุญมากแค่ไหน แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่พระวาจาวันนี้เตือนเรานะครับว่านั่นไม่ใช่การอธิษฐานภาวนาที่แท้จริงครับพี่น้อง เพราะว่าการอธิษฐานภาวนาที่แท้จริงเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราต้องการพระเมตตาและความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าจริงๆ เหมือนกับที่เวลาเราไปวัดไปร่วมมิสซาพี่น้องสังเกตไหมว่าหลังจากที่พอคุณพ่อเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน ทักทายกล่าวทักทาย สิ่งแรกที่เราสวดภาวนาบทแรกเลยคืออะไร บทสารภาพบาป ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไป เหมือนเรายอมเอาทุกอย่างที่เราผิดพลาดบกพร่องมาวางไว้ต่อหน้าพระเป็นเจ้าก่อนเลย อืม แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเริ่มฟังพระวาจา เริ่มไตร่ตรองพระวาจากับคุณพ่อผ่านทางบทเทศน์ เริ่มเตรียมเครื่องถวายบูชา เริ่ม ร่วมในการรับเสด็จองค์พระคริสตเจ้าลงมาประทับอยู่ในศีลมหาสนิท เป็นพระกายและพระโลหิตที่แท้จริงของพระองค์ แล้วในที่สุดเราก็ ร่วม รับศีลมหาสนิท รับพระองค์มาประทับอยู่ในร่างกายและหัวใจของเรา นี่แหละเป็นการสะท้อนถึงความถ่อมตนที่เรามีต่อพระองค์และต้องการความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริง ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอที่สุดสิครับ เวลาที่เราทำผิดพลาด เวลาที่เราล้มเหลว เวลาเหล่านั้นแหละครับ เป็นโอกาสทองที่เราจะได้อธิษฐานภาวนาอย่างแท้จริง เพราะเวลานั้นครับพี่น้องเราไม่มีอะไรจะมาโอ้อวดพระเป็นเจ้าเลย เรามีอะไรบ้าง เรามีแต่ความต้องการ ที่จะขอพระเมตตาและความช่วยเหลือจากพระองค์ ในชีวิตประจำวันนะครับ เราอาจจะเป็นคนดี ทำหน้าที่อย่างดี ช่วยเหลือคนอื่นอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เหมือนกับที่พ่อบอกว่าที่ชาวฟาริสีเขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และเราก็ควรทำด้วยว่าไปทำโน่นนี่นั่นมา อันเนี้ยดีและควรทำ อันนี้ไม่ปฏิเสธและสนับสนุนด้วย แต่ประเด็นก็คือว่าอย่าให้สิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นข้ออ้างที่เราใช้ในการดูถูกคนอื่น ใช้ในการเปรียบเทียบกับคนอื่น และก็อย่าให้สิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นเหตุผลที่เราคิดว่าพระเป็นเจ้าต้องตอบสนองความคำภาวนาของเรา เพราะว่าเราดีเราเก่ง พระองค์ก็เลยต้องให้เราต้องตอบแทนเรา เออ บางทีเวลาที่เราบอกว่า เอ่อ ขอพระเป็นเจ้าตอบแทน จริงๆพระองค์ไม่จำเป็นต้องมาตอบแทนอะไรเรา และเราก็ไม่มีอะไรเลยที่จะให้พระองค์ต้องตอบแทนด้วย เออ บางทีเวลาพอพูดคำนี้ก็ต้อง ก็ต้องคิดเนาะ เออ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังจริงๆนะ เพราะพระเป็นเจ้าไม่มีอะไรที่จะต้องตอบแทนเรา เราไม่ได้มีบุญคุณให้พระองค์ต้องมาตอบแทนเรา แต่ว่าความเป็นจริงก็คือเพราะพระเป็นเจ้าจะทรงตอบคำภาวนาของเรา ตอบสนองต่อคำภาวนาของเรา ก็เพราะพระเมตตา ไม่ใช่เพราะความดีของเรานะครับ ดังนั้นขอให้เราได้จำไว้เสมอเลยว่าการอธิษฐานภาวนาที่ทรงพลังที่สุดเนี่ย ไม่ใช่การอธิษฐานภาวนาที่ยืดยาว หรือมีถ้อยคำสวยหรูอะไรเลย แต่เป็นคำภาวนาเป็นการอธิษฐานที่มาจากใจที่ถ่อมตนมากที่สุด เหมือนกับคนเก็บภาษีที่แค่พูดว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด เท่านี้ก็เป็นการแสดงว่าเราต่างหากครับที่ต้องการพระองค์ ดังนั้นนะครับพี่น้องวันนี้เราไต่ตองพระวาจาด้วยกันแล้ว หรือว่าวันอาทิตย์นี้ก็ได้นะครับ เราไปวัดและเราก็กลับบ้าน อย่าลืมหาเวลาสวดภาวนาครู่หนึ่งด้วยความถ่อมตน ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลย ขอแค่เปิดใจของเรา และก็บอกกับพระเป็นเจ้าตามความเป็นจริงเลยครับ ว่าเรารู้สึกยังไง ต้องการอะไร ยอมรับความอ่อนแอของเรา และวางใจในพระเมตตาของพระองค์นะครับ เท่านี้พระองค์ก็จะตอบคำภาวนาของเราแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียน พระวาจาวลีที่ประทับใจลงมา นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ <laughs> เขียนพระวาจาวลีที่ประทับใจลงมาในกล่องคอมเมนต์เลยนะครับ ทุกช่องทางที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะทาง YouTube หรือ Facebook คริสต์สร้างสรรค์ก็ตามนะครับ หรือว่าแบ่งปันข้อคิดดีๆที่ได้รับจากการไต่ตองพระวาจาประจำวันนี้ลงมาในกล่องคอมเมนต์ด้วยเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาไตร่ตรองพระวาจาด้วยกันประจำสัปดาห์นะครับ เนี่ยเรามาเจอกันแบบนี้ทุกวันศุกร์สองทุ่มนะครับ ช่วงแรกก็คือธรรมาสน์พระวาจา พี่ฟังการไต่ตองจากพ่อแล้ว พ่อก็อยากจะอ่านคำไต่ตองของพี่น้องด้วยเช่นกันนะครับ